ผู้เชื่อทุกๆคนจะต้องถูกพระเจ้าทดสอบ และที่พระเจ้าทรงทดสอบนั้น ก็เพื่อให้ทุกส่วนในชีวิตของเหล่าผู้เชื่อ ได้อยู่ในมาตรฐานที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้สำหรับพวกเขา เมื่อพวกเรามาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เรากล้าประกาศตัวของเราว่า เราเป็นลูกของพระเจ้า เราศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์ เชื่อฟังและทำตามพระวจนะคำแห่งความจริงของพระองค์ ยอมรับพระองค์เป็นพระเจ้าของเรา เราพร้อมจะเป็นผู้นำในอาณาจักรของพระองค์ เราพร้อมจะรับผิดชอบภารกิจและพันธกิจที่พระองค์จะทรงมอบให้กับเรา พระองค์จะทรงนำเราเข้าสู่กระบวนการทดสอบของพระองค์สำหรับชีวิตของเรา พระองค์จะทรงส่งเรา เข้าสู่กระบวนการขัดเกลา ถลุง ริด รอน แล้วก็ตัด เพื่อให้ทุกอนูในชีวิตของเรานั้น อยู่ในมาตรฐานที่พระองค์ทรงใช้การได้ พระองค์จะบอกกับเราเสมอว่า เมื่อเรากล้าขอพระองค์ก็กล้าให้ แต่พระองค์ก็อยากจะทดสอบเราก่อนว่า เราใช้การได้ และพร้อมรับผิดชอบสิ่งเหล่านั้นไหม การทดสอบของพระเจ้าจะมาในเวลาที่เราไม่คาดคิด และก็โดยส่วนใหญ่ก็จะมาในเวลาที่ชีวิตของเรามีปัญหา ถ้าชีวิตของเราสุขสบาย ราบรื่น การทดสอบก็จะจะไม่ค่อยเข้ามาสู่ชีวิตของเราสักเท่าไหร่ และก็หลายๆครั้งในชีวิตของเรา พระองค์ยอมให้มารซาตานมามาทดลองเราด้วยซ้ำไป แต่ผมอยากจะบอกคุณว่า นี่เป็นสิ่งที่ perfect ที่สุดสำหรับชีวิตคริสเตียน เพราะเราจะได้อยู่ในมาตรฐานที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ให้กับเรา เราจะเป็นภาชนะในบ้านของพระองค์ที่ ใช้กันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้รับคำตอบบางอย่างในชีวิตของคุณ เหมือนว่าพระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานของคุณ พระองค์ไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่คุณร้องขอและปรารถนาเอาไว้ ผมอยากจะหนุนใจคุณว่า ตอนนี้คุณกำลังเข้าสู่กระบวนการทดสอบของพระองค์ แรงกดดันที่คุณเจอ พระเจ้าก็อยากจะรู้ว่า คุณจะมีปฏิกิริยาตอบโต้กลับไปอย่างไร เมื่อคุณเจอเจอสถานการณ์ที่คุณไม่คาดคิด เจอกันหักหลัง ทรยศ อเปหิ ใส่ร้ายป้ายสี แล้วคุณจะมีปฏิกิริยาตอบโต้กลับไปอย่างไร คุณมีการให้อภัยทันทีไหม คุณยังรักพวกเขาอยู่ไหม คุณอธิษฐานเผื่อศัตรูของคุณอยู่หรือเปล่า นั่นแหละครับ และถ้าวันนี้คุณปรารถนาอยากจะเป็นผู้นำในอาณาจักรของพระองค์ ผมอยากจะบอกคุณว่า กระบวนการของพระองค์ในการทดสอบเรานั้น ก็เพื่อเฟ้นหาตัวตนที่แท้จริงของเรา เพื่อขุดทองคำที่อยู่ในตัวเรานั้น ออกมาใช้ และที่พระเจ้าทำแบบนี้กับเราไม่ได้แปลว่าพระเจ้าไม่รักเรา เพราะพระองค์ทรงรักเรามากๆและสิ่งที่พระองค์อยากจะให้เราดูแลนั้นมันล้ำค่าเกินกว่าที่เราจะแค่อ่านพระคัมภีร์ ขีดเส้นใต้ และเอ่ยปากบอกพระเยซูคริสต์เจ้าว่า ลูกอยู่ตรงนี้ ลูกพร้อมสุดๆพระองค์เจ้าค่ะ แต่ไม่มีการลงมือทำเลย พระเจ้าจะไม่ใช้คนแบบนี้นะครับ ผมจึงออกวิดีโอชุดนี้ มาหนุนใจคุณในวันนี้ อยากจะให้คุณมั่นใจในตัวของคุณ ทุกอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอ ไม่มีอะไรใหญ่กว่าพระเจ้าของเราอีกแล้ว เอเมนไหมครับทุกๆคน ที่พระเจ้าทรงทดสอบเราก็อย่างที่ผมบอก เพื่อให้เราได้อยู่ในมาตรฐานที่พระองค์ได้ทรงกำหนดไว้สำหรับชีวิตของเรานั่นเอง และคุณทำได้แน่ทำได้แน่นอน พระเจ้าเชื่อมั่นในตัวคุณ พระเจ้ารักคุณ ผมเชื่อมั่นในตัวคุณ และผมเองก็รักคุณ ผมจึงออกมาพูดวิดีโอสั้นๆนี้ว่าที่พวกเราชาวคริสเตียนถูกทดสอบจากพระเจ้า ก็เพื่อการนี้แหละครับ เพื่อให้เราได้ประกาศว่าการทดลองของมารซาตานนั้น ไม่สามารถเอาชนะพวกเราได้ เพราะเราเป็นบุตรของผู้ชนะ พระเจ้ารักคุณและผมเองก็รักคุณ ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณอย่างมากมาย ให้คุณผ่านทุกบททดสอบที่เข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ให้คุณเป็นภาชนะในบ้านของพระองค์ที่ ใช้กันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอเมน